สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับ ที่กำลังรับชมผมอยู่นะครับสำหรับใครที่ปัจจุบันยังไปกินอาหารเสริมในรูปแบบเมลาโทนินเปรียบเสมือนการกินยานอนหลับดีๆนี่เองนะครับ และที่สำคัญอย.ในเมืองไทยยังไม่รับรองนะฮะ
ไปหารับประทานเองเหมือนกันก็คือเมลาโทนินค่ะ
มีเพื่อนแนะนำให้ให้กินตัวโทนิน
ก็จะมีแบบ โทนีนหรือไม่ก็แบบชาคาโมไมล์
เคยมีเป็นทานชาคาโมไมล์เพื่อให้แบบว่านอนหลับสบายตอนกลางคืน
อะไรที่เขาว่าดีวิตามินที่กินแล้วทำให้หลับสมุนไพรจีนกัน
ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยค่ะเพราะมันก็ไม่ได้ทำให้เรานอนหลับสบาย
มันทานนานมาแล้วอะแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นเลย
ตอนกินเนี่ยมันง่วงหลับจริง แต่ตอนตื่นเช้าขึ้นมาคือปวดหัวมาก ก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า
ล่าสุดนี่ ก็ไม่หลับนะฮะแถมทำให้มึนด้วย
พอหาข้อมูลแล้วคิดว่าเป็นผลเสียยิ่งเป็นผลเสียมากกว่า
ข้อดีเลยนะคะที่รู้สึกกับ เอ็น อาร์ ดี แล้วอะคือ
การนอนหลับยาวขึ้น
เริ่มนอนดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ตื่นมาแล้วสดชื่นกระปี้กระเป๋า
ปรับพฤติกรรมร่วมด้วยที่เภสัชกรเอกแจ้งปรับได้ง่ายขึ้น
มันดีมากๆเพราะว่ามี เอ็น อาร์ ดี ช่วยอันนี้คือแบบตอบโจทย์มากๆค่ะ
เป็นโรงงานที่ชื่อว่า Support Pack นะครับที่เป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานสูงสุดแล้วนะครับ นี่คือผมกำลังจะพามาดูนะครับว่ากระบวนการติด คิว อาร์ Code นะครับเพื่อเป็นการเช็คนะครับว่าสินค้าของฮาชินะครับว่าเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับซึ่งคนไข้หรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้มือถือของเราเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับแล้วมันจะขึ้นเลยนะว่ามันเป็นของแท้นะครับ